านขนม
ยว ขนมอะไร
อืม อันนี้อะไร กินไหมเล
<laughs>
เลไส้อะไรวะเนี่ย ดูดิ
ไม่อ่านข้างหน้าล่ะ
ไม่เห็นในข้างหน้าไม่มี
<laughs> นี่ทำไมมันเป็นเล่นมุก โอ้โหกินคนเดียวผ่าขนาดนี้ <laughs> โอ้โห
เอา ขอต้องเก็บไว้กินหลายๆมื้อเอาไว้วันนี้นี่นี่นี่โหดูครับ นี่
อือหือไส้อะไร
อ๋อ ไส้ทุเรศ
<laughs> ไส้ทุเรียน
แฮะทุเรียนแฮะถูกแล้ว
<laughs> ทุเรียนอะไรอ่านดิของอะไรในยี่ห้อ
ฮะ
ไหนไหนดูเนื้อหน่อย
ดูไข่ดิ
อือหือ อ๋อ
ดูไข่ไหม
ไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนละไข่ S&P ชื่อนี้มีแต่ของอร่อย
ไหน ไหนไหนยี่ห้อเอ้ยไม่ใช่ทุเรียนอะไรอ่ะไส้อะไรอ่ะ
นี่อะไรเขาเขียนข้างหลัง
ไหนอ่ะ
ไหนวะ
<laughs> อันนี้แบบ
อ๋อข้างหลังอันนี้ข้างหลังอันนี้
อะ
เขาเขียนข้างหลังอันนี้เห็นไหม
อ๋อเดี๋ยวนะ
ทุเรียนไข่คู่
อะทุเรียนหมอนทอง
เออ
ไข่หมอนทองไข่สอง
หมอนทองไข่สอง กินไหม
ไหนดูนี้ อื้อหือ <laughs> ไม่เอาไม่เอา
ไหนกินได้ไหม อะไรวะกินน้อยลองชิมดู
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
อุ้ยหอมอุ้ยลองดมดูอุ้ยลองดมดู
ไม่เอา
ลองดมดู
ไม่เอา
ทำไมไม่ดม ดมด
ไม่เอามันหอม
ู
<laughs> แฮม
กินคำหนึ่งรักกันเปล่า
ไม่เอาไม่เอา
อะไรที่ทุเรียนกินทุเรียนกวนไม่กิน
ไม่กินหวานไม่ชอบกินหวานเออ
หนีเที่ยวกินหวานลองแตะไปว่าแป้งเขาอร่อยนะ
นั่นแหละ ไม่เอาเดี๋ยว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 โอ้โหยิงแทมมาก อืม
เดี๋ยวไม่ทันหรอกอันนี้ของโปรด
โอ้โห เนี่ยมึงชอบกินไข่มึงเอาไข่เก็บไว้กินทีหลังอีกแล้ว <laughs> ดีนะไม่มีคนแย่ง อือหือรสชาติเป็นไงอร่อยไหม
ทุเรียนของเขามีความนัว หวานนิดนิด
หวานนิดเหรอแต่ว่ากูว่าขนมไหว้พระจันทร์หวานมากนะ
หวานนิดนิดไข่ก็
อืม
ไข่โอเคเพราะไข่แดงดีนะไม่มีกลิ่นคาวนะ
อืม อืมแล้ว
แล้วตัวแป้งอ่ะ แป้งก็สุกกำลังดีเนี่ย
แป้งเป็นไง
แป้งก็ติดฟันนะ
<laughs> นัวเลยเนียนเลย
มันกินคู่กินรวมกันอ่ะอร่อย
แต่ถ้ากินแยกล่ะ
กับไข่ กินเนี้ยก็
ไหนกินแยก
กินแป้งก่อนนะ
<laughs> กินแป้งก่อนแล้วค่อยกินไส้
แป้งก่อนแป้งก็หอม แป้งก็หอมเนาะ
กูจะไส้เยอะนะดูดิดูความหนาดิดูความหนาของแป้งดิ อืม <laughs> กินหมดแล้ว <laughs> เอาไม่กินแยกอ่ะ กินแยกสิ ไหนดูดิ ดูความหนาของแป้งดิ ดูความหนาของแป้ง
ดูไข่อันนี้อ่ะมา
ประมาณ โอ้โห เดี๋ยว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 ดู
ไข่ที่ชอบกินมั่ง
ความหนา โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ฮะ ฮะ
<laughs> ทะลึ่งแล้วไอ้ไม่ตลกแล้ว
อะไรอะไรกันเรื่องตลก
<laughs>
ใครชอบกินขนมไหว้พระจันทร์บ้าง
อ่ะกินแยกกินแยกแป้งกับไส้ <laughs>
ทำไมกูต้องมากินแยกด้วยเนี่ยกูก็อยากกินแบบนี้กินรวมๆเลยอร่อยมันกินแยกเอา แล้วกินน้อย
อืมเนี่ยมึงก็ไม่กินไข่ก่อนนะชอบกินไข่
อ๋อ เมื่อกี้บอกให้กูกินแยกแล้วพอกูกินแป้งก่อนบอกให้กินไข่ด้วย
<laughs>
อะไร ใครที่จะมีเมียแบบนี้นะ
เก็บไข่เอาไว้เอา
นี่กินแป้ง
มึง
แป้งเขาหอมอร่อยนะ แป้งทำเนี่ย เขาปรุงมาดีแล้วเขาอบอ่ะอบเนี่ย นี่แหละว่า
มึงไปดูวิธีการทำเขาทำมาเมื่อไหร่เนี่ยเขาทำให้มึงดูเหรอ
ใช่ เนี่ยอบเนี่ยมีความไหม้นิดนึงเนี่ยมีความไหม้แบบหมายถึงว่าสีอ่ะสีแบบออกแล้วเนี่ยสวยนะเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ดูข้างหน้าดิเขาทำสีแบบ
สีเขาก็พอดีเขาก็ต้องตั้งเวลาโอ้เหมือนไม้เลยนะสีนะ
ใช่เขาตั้งเวลาเนี่ยสีสวยเลยอ่ะอืม
เพราะเขาทำสีสวยนะนี่ทาชะแลกปะเนี่ย
ที่มีหลายไส้นะของ S&P อ่ะแต่ไส้อื่นเนี่ยไม่ค่อยชอบกินไส้ที่เป็นธัญพืชที่เป็น
อืม ไส้เม็ดบัวอร่อยนั่นน่ะอุ้ยกิน
ไส้ที่เป็นธัญพืชอ่ะไม่แต่ทำไม่ชอบนะเป็นโง่ยิง
อ๋อเขาเรียกว่าโง่ยิงเออไส้โง่ยิงจะเป็นเม็ดบัว
อืม แต่มันเป็นธัญพืชมีเม็ดบัวมีเม็ด
โอ้โห อันนั้นอร่อยอุ้ยยังไง
กระจี้มีถั่วมีอะไรเงี้ย
ยังกับกินไม้เลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
<laughs> เนี่ยไง
เหมือนไม้
โอ้ทายไงทาชะแลกทาชะแลกมาปะเนี่ย
โอ้ดูไข่สีไข่เขาดิน่ากินไหม
อือหือ อ่ะกินแยกกินแยก จะได้รู้ <laughs> มึงต้องแยกจะได้รู้แต่ละอย่างรสชาติเป็นยังไงไง
อืม
แล้วค่อยกินรวมไง
สุดยอดอะ
เป็นไง
ติดฟัน
<laughs>
เอาไม่ออกจริงนะเนี่ยติดฟัน เออ แล้วมาใกล้ๆนี้ลองเป่าปาก แล้วจะไปหาลูกค้าด้วยนะวันเนี้ยเนี่ยใส่เสื้อจะไปหาลูกค้าใส่เสื้อลาย
โอ้โห เอาไปฝากลูกค้าอันหนึงจบเลย
แต่คุยอ๋อใส่แมสช่วงนี้ได้
<laughs>
เออช่วงนี้ระวังกันด้วยนะ
ฮะ
ไวรัสอะไรนะไข้หวัดใหญ่ไว้สายพันธุ์บีอ่ะ
อืม
ระบาดหนัก
มึงเป็นเหรอ ต้องรู้ได้ไง
โรงเรียนลูกอ่ะ
อ๋อเขาบอก เขาไม่ได้บอก
เขาไม่ได้บอกเสือก
ไป
ชอบเสือก
<laughs>
เฮ้ยทำอะไรกันวะอ๋อเป็นไข้หวัด
อ๋อ อืม
ตอนนี้เขาจะขับออกจากกลุ่มเลยยี่ถามมาก
ต่อมเสือกกระตุกบ่อยนะมึงอ่ะ ทำงานเยอะ โอเค คลิปนี้บ๊ายบาย ขนมไหว้พระจันทร์จริงๆเขามีขนมไพ่ด้วยนะ เขาเรียกว่าขนมอะไรนะ
ไม่ใช่ขนมไพ่ขนมอันนี้
อ๋อแต่ทำกินไปแล้ว
อืมกินไปครึ่งหนึ่งแล้ว
นี่เขาไหว้พระจันทร์เขามีขนมเขาเรียกขนมอะไรนะ
อืม
ขนมอะไรนะ
ขนมโก๋
ขนมโก๋แต่ที่บ้านเรียกขนมไพ่
โกไม่โกหนมโก
ที่แถวบ้านนอกอ่ะ ที่สุพรรณตอนเด็กๆเรียกขนมไพ่วิเรียกขนมไพ่
บ้าขนมไพ่มันเป็นอันเล็กๆแล้วมันจะมีไส้มันจะมีไส้ถั่วไส้ทุเรียนอันนั้นก็อร่อยแพงด้วยนะวานไปดู
ไม่ไม่ไม่อุ้ยเคยกินก็ไม่มีไส้
อ๋อ มันเป็นแบบอันนี้เป็นแบบอย่างถูก
อ๋อเออใช่อ๋อแบบนี้อย่างไฮโซ
อืมที่เป็นแบบไส้ที่เป็นแบบไส้ที่เป็นแบบไส้นั่นน่ะไม่ต่ำกว่า200นะเดี๋ยวนะ
แบบนี้เท่าไหร่มึงรู้ป่ะมึงซื้อเองเปล่า เอา เอางี้ก่อนเอางี้ก่อนอันนี้มึงซื้อเองมาเท่าไหร่
ใช่กูขับรถไปซื้อเอง
อ๋อเท่าไหร่
อันนี้100
100เหรออะไรเขาให้มาเป็นกล่องเป็นแพ็ค
ไม่ใช่อันนั้นมันแพ็คของ S&P
อันนี้ก็ S&P ป่ะอันนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้ของ Big C
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่ของบิ๊กซีมาอ๋ออ่ะแล้วที่เป็นกล่องเป็นแพ็คในนั้นมีแต่กล่องของ S&P มีแต่ไอ้นี่เหรอ
อืมขนมไหว้พระจันทร์
อ๋อเป็นชุดเป็นเซต
อืมแล้วมีเทศกาลหน้านะขนมไหว้พระอังคาร
อ๋อ
อ่ะมีพระจันทร์พระอังคารพระพุธ
<laughs> พอเหอะ พอเหอะ
อ้าวมึงไม่เคยเรียนเหรอมึงเรียนมาไม่เหรอดูดวง
มีแต่เขามีแต่ไหว้ราหู แต่ก็มีเขาก็มีให้ไหว้นะเอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าจะมาบอกวิธีการไหว้ในแต่ละวันคนเกิดแต่ละวันฮะ
อะไรราหูคือวันอะไร ราหูคือวันอะไร ราหูคือวันอะไร
วันพุธกลางคืนไง
อ่ะ แล้วพระอังคารมีไหม มีสิพระอังคารอ่ะพระพุธก็มีพระเสาร์ก็มีพระศุกร์ก็มีไม่เคยได้ยินเหรอ
อืม
อ่ะไม่อะไร
แล้วมึงเคยเห็นเหรอเป็นยังไงนี่มันเขาเรียกว่าขนมไหว้พระจันทร์
อ่ะพระจันทร์มันเคย
แล้วขนมไหว้พระอังคารเป็นยังไง
มันมีพระอังคารอ้าวแล้วคนเกิดวันอังคารไหว้พระอังคารไหมล่ะ
อ่ะแล้วขนมไหว้พระอังคารเป็นยังไง
กูไม่รู้ก็ลองไป search ว่าพระอังคารชอบกินอะไร
โอ้ โห มึงนี่มั่วแล้ว
พระอังคารเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ
มั่วแล้ว
อ้าวอุ้ยรู้นี่อุ้ยเรียนมาพระอังคารผู้ชายผู้หญิง
เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าจะมา
นิทานชาติเวรอ่ะใครเคยฟังเอามาเล่าให้หน่อย
คราวหน้าจะมาบอก เดี๋ยวคราวหน้าจะมาเล่าให้ฟังนิทานชาติเวนจะมาเล่าให้ฟังว่า
อืม
วันไหนเป็นกาลี
แต่ชาติเนี้ยกูเป็นเวรหนักเลยเนี่ย ชาติเนี้ย
<laughs> แต่ที่รู้ๆอ่ะคนเกิดวันศุกร์แบบอุ้ยกับคนเกิดวันเสาร์แบบแทมอ่ะเขาเรียกว่าเป็นคู่เวรคู่กรรม
อืมคู่นรก
อยู่กันไปอย่างเงี้ยกัดกันไปอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยจริงๆนะลองไปดูคนเกิดวันเสาร์กับคนเกิดวันศุกร์เขาคู่เวรคู่กรรมจริงๆ
ไม่ใช่หมาเนี่ย อืม
เขาหลังเวลาหาผัวหาช่วยหาให้หาคู่มิตรอาจจะดีจะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
เออเลิกกับกูไปเถอะ
เออ โอ้โหบอกเลิกกลางวิดีโอนี้เลยเหรอ
เออ
ในเฟซนี่เลยนะ
อืม
ลงเฟซเนี่ยนะ
เออ
โอ้โหก้าวว่ะเหิมเกริมนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก่อน
ไป ไปเถอะ
<laughs> อย่าร้องไห้แล้วกัน
เอาไม่ปิดห้องมาอายเขากินอีกแล้ว
<laughs> หมดนะมึง อันหนึ่ง
หมด
นั่งกินอยู่คนเดียว อืม
เอาชาด้วยไปชงชาให้ผัวกินหน่อย
<laughs> โอเคบ๊ายบาย